สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปรมินทร์ ดำสีใหม่ครับ ชื่อเล่นโปรดครับ วันนี้เราท่องภาษาไทยกันนะครับ ทอ เอีย นอ เทียน คอ เอีย วอ เคียว สอ เอีย มอ เสียว สอ เอีย มอ เสียม ขอ เอีย งอ เขียง ขอ เอีย นอ เขียด
ไม่ใช่นอ
ขอ เอีย ดอ เขียด กอ วอ เอีย นอ เขียด
ไม่ใช่
กอ วอ เอีย นอ เกวียน ปอ เอีย กอ เปียก ลอ เอีย กอ เรียก ชอ เอีย งอ เชียง ปอ เอีย
ไม่ใช่ปอ
บอ เอีย งอ เบียง สอ เอีย งอ เสียง อ เอีย งอ เอียง ขอ เอีย นอ เสียง นอ เอีย นอ เนียง จอ เอีย นอ เจียน ผอ
ไม่ใช่
พอ เอีย นอ เพียน รอ เอีย นอ เรียน วอ เอีย นอ เวียน งอ เอีย น งอ เอีย บอ เจียม
ไม่ใช่
จอ งอ เอีย บอ เงียม
ไม่ใช่
งอ เอีย บอ เจียม
ไม่ใช่ งอเอียบอ เงียบ
งอ เอีย บอ เงียบ ฉอ เอีย บอ เฉียบ ชอ เอีย บอ เฉียด ลอ
ไม่ใช่ พูดใหม่
ชอ เอีย บอ เฉียบ ลอ เอีย บอ เรียบ ลอ เอีย บอ เรียบ สอ เอีย บอ เสียบ ชอ เอีย
ไม่ใช่
ฉอ เอีย ดอ เฉียบ
เอาใหม่
ฉอ เอีย ดอ เฉียด บอ เอีย ดอ เบียด อ เอีย ดอ เอียด ดอ เอีย วอ เดี๋ยว
ไม่ใช่
ดอ เอีย วอ
ดอ เอีย วอ เดียว
ดอ เอีย วอ เดียว ขอ เอีย วอ เขียว จอ เอีย วอ เจียว ฉอ
ไม่ใช่
จอ เอีย มอ เจียม นอ เอีย มอ เนียม ตอ ลอ ตอ ลอ เอีย มอ เตียม กอ ลอ เอีย มอ เกียม ขอ ยอ เอีย มอ เหยียบ ถ หอ มอ เอีย วอ เหนียว ทอ เอีย งอ เทียว ไม้เอก เที่ยง บอ เอีย งอ เบียง ไม้เอก เบี้ยง
ไม่ใช่
บอ เอีย งอ เบียง ไม้เอก เบียง
เบี่ยง
เบี่ยง สอ เอีย งอ เสียง ไม้เอก เสี่ยง
ไม่ใช่
เสี่ยง
สะกดใหม่
สอ เอีย งอ เสียง ไม้เอก เสี่ยง ลอเอีย รอเดีย นอเรียน ไม้เอก รอเอีย นอเรียน ไม้เอก เลี่ยน พอเอีย งอเพียน ไม้โท เพียน
สะกดใหม่
พอเอีย งอเพียน ไม้โท เพียน
เพียง งองูลูก
พอเอีย พอเอีย นอ ไม่ พอเอีย งอเพียน ไม้โท เพียน ลอเอีย รอเอีย งอเรียน ไม้โท เลียน
ลอเอีย งอเลียง ไม้โท เลี้ยง
ลอเอีย งอเลียง ไม้โท เลี้ยง อเอีย งอเอียง ไม้โท เอียง
ไม่ใช่
อเอีย งอเอียง ไม้โท เอียง
อเอีย งอเอียง ไม้โท เอี้ยง
อเอีย อเอีย งอเอียง ไม้โท เอี้ยง พอเอีย นอเพียน ไม้โท เพียน ปอเอีย
ไม่ใช่
ปอ ลอเอีย นอเปียน ไม้เอก เปลี่ยน หอ รอเอีย หอ รอเอีย มอ ไม้เอก เหลี่ยม
ไม่ใช่
หอ รอเอีย มอ เหลี่ยม ไม้เอก เหลี่ยม
หอ รอเอีย มอ เหลียม
หอ รอเอีย มอ เหลียม ไม้เอก เหลี่ยม กอ รอ กอ รอเอีย มอ เกียม
ไม่ใช่มอ
กอ รอเอีย งอเกียม ไม้โท เกียม
ไม่ใช่
ปอ ไม่ กอ รอเอีย งอเกียม ไม้โท เกียม
ไม่ใช่ กอ ลอเอีย งอเกลียง ไม้โท เกลี้ยง
กอ ลอเอีย งอเกียง ไม้โท เกลี้ยง ปอ ลอเอีย วอ เปียง ไม้เอก
ไม่ใช่
บอ ลอเอีย วอเปียว ไม้โท เปี้ยว ตออะตะ กอเอีย งอเกียว ตะเกียง ตออะตะ กอเอีย บอเกียบ ตะเกียบ ตออะตะ พอเอีย นอเพียน ตะเพียน นออะนะ รอเอียเรียน นักเรียน พอ พอ
ไม่ใช่พอ
ผอ ผอมออุ ผอโอมอผม กอเอีย
ไม่ใช่
กอ ลอเอีย นอเกียน ผมเกรียน กออุนอกุล ชอเอีย งอเชียง กุนเชียง ขอไอ ไม้เอก ไข่ จอเอีย วอเจียว ไข่เจียว กอ วอเอีย
กอ วอ อัว ยอ กวย
กอ วอ อัว ยอกวย ไม้จัตวา ก๋วย ตอเอีย วอเตี๋ยว ไม้จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว กอ เอีย เกียว กอ เอีย วอเกียว ไม้ตรีเกี๋ยว
ไม้ตรีเกี๊ยว
ไม้ตรีเกี๊ยว นออำนำ ไม้โทน้ำ ก๋วย ก๋วยตี๋
เกี๊ยวน้ำ
เกี๊ยวน้ำ ครับ